สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่พักเหมือนเดิมนะครับ วังน้ำเขียวเลควิวนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศของ บริเวณของที่พักซึ่งอยู่ริมคลองนะครับ หรือว่าริมห้วยอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งห้วยก็จะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ห้วยก็ไหลลง ลำพระเพิงนะครับ อ่างเก็บน้ำลำพระเพิงนะครับ เขาทำทางเดินแล้วก็มีรั้วกั้นไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ อาจจะเก่าไปบ้างนะครับ แต่ก็เรื่องธรรมชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะเป็นรีสอร์ทหรือยังไงนี่นะครับ หรือบ้านพักส่วนตัวก็ไม่ทราบนะครับ ต้นไม้เยอะครับร่มรื่น ตรงนี้เป็นลำห้วยนะครับ ที่น้ำจะไหลลงไปยังเขื่อนลำพระเพิงนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยน้ำจะเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศของทางเดินกันนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามครับ นี่ครับ ทางลงไปยังที่พักนะครับ ข้างล่างก็เป็นที่พักนะครับ เป็นบ้านเป็นหลัง โอ้ ทางโน้นสวยงามมากๆครับ น่าจะเป็นที่พักเหมือนกันนะครับ เป็นหลังๆมีกี่หลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งตรงข้ามมีบ้านพักห้าหลังนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ฝั่งตรงกันข้ามสวยงามครับคุณผู้ชมครับ ฝั่งตรงข้ามก็สวยงามทีเดียวครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศทางนี้ของเรากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักอีกหนึ่งหลังนะครับตรงนี้เป็นลำห้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่พักนะครับ ทางโน้นก็เป็นเขื่อนลำพระเพิงนะครับ สวยงามทีเดียวครับแม่ร่มรื่นมากๆครับ ดูครับ ร่มรื่นจริงๆครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินลงมาชมบรรยากาศข้างล่างนะครับเอาตรงนี้น้ำแห้งเลยครับตอนนี้ ซึ่งเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ช่วงนี้ น้ำก็จะแห้งนะครับ ตรงนี้เป็นที่พักนะครับ มีแพด้วยนะครับ มีแพให้ ให้ล่องใน อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงนะครับ โอ้นนมองขึ้นไปข้างบน สวยงามครับ นี่มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินมาทางนี้กันต่อ อืม สวยงามครับ โอ้ สวยงามมากๆนะครับ ดูวิว มองไปไกลๆเห็นเป็นทิวทัศน์ของภูเขาตัดกับ แม่น้ำนะครับ ตัดกับ อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงนะครับ ก็มาเชื่อมต่อกับที่ผม เดินมาเมื่อเช้านะครับ โอ้ สูดอากาศบริสุทธิ์ สวยงามครับ มี ชาวบ้านมาหาปลาอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ยังคงความเป็นธรรมชาตินะครับ สังเกตจากเสียงนกนะครับ นกธรรมชาติยังมีอยู่เยอะทีเดียวครับที่นี่ครับ ที่นี่คือวังน้ำเขียวเลควิว อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเขต ด้านบน เหนือเขื่อนนะครับ กับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ